เครื่องตั้งศาลพระภูมิ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เรามาชมร้านขายดอกไม้คุณดานะคะป้าแสงจะมา ที่นี่ประจำเรียกวันโกนนะวันโกนวันพระจะมาซื้อดอกไม้ค่ะไปเปลี่ยน อันนี้เขายังไม่ได้จัดร้านค่ะ แสงมาแต่เช้า แกมาสั่งดอกกุหลาบก็พวงมาลัย ดอกไม้ไปเปลี่ยนโต๊ะหมู่บูชา พวงมาลัยก็เอาไปเปลี่ยนให้อาจารย์แล้วก็ไหว้ ตรงนี้ข้างบนสวยงาม อยู่ที่ซอย52นี่เองนะคะหน้าวัดหนองผักชี เข้ามาทางหนองผักชีก็จะอยู่ทางขวามือก่อนถึงวัดหนองผักชี มาแล้วค่ะ พวงมาลัยแล้ววันที่27นี้เราจะทำบุญ50วันเดี๋ยวจะมาสั่ง
จ้ะโอเค
ดอก มาสั่งพวงมาลัย
อืม
อีกรอบหนึ่งแนะนำตัวอีกรอบหนึ่งคุณดาเจ้าของร้านดอกไม้
ค่ะสวัสดีนะคะ
ชื่อร้านอะไรคะบอกมาด้วย
ปรีดาพรค่ะ
ปรีดาพรนะคะ
เปิดมา10 กว่าปีแล้วค่ะ
เป็นเศรษฐีแล้วค่ะตอนนี้
อ๋อขอบคุณนะคะค่ะ
<laughs>
มีอะไรมาดูได้นะคะ
เศรษฐศาสตร์ นักเศรษฐศาสตร์มาขายดอกไม้ค่ะเป็นเศรษฐีเลย
ค่ะเมื่อก่อนทำงานแบงก์อยู่ค่ะ
สาวแบงค์สาวแบงค์มา
สาวแบงค์สาวแบงค์
เบื่อแบงค์เบื่อแบงค์แล้วมาทำอาชีพแบบนี้
ค่ะ
ค่ะ
เออรี่มาค่ะก็เลยมา
เคอรี่มาเนาะ
ค่ะ
เท่าไหร่คะ
180จ้ะ
อยู่ไม่นิ่งอยู่ไม่นิ่งเลยคนนี้
ทำไปเนี่ยค่ะ
ดูกระเป๋าตังค์เลยดิ
ดูคนรวยก็มีกระเป๋าตังค์นี่สิคะ
กระเป๋าตังค์ป้าแสงนี่คนรวยที่ไหน
ดูกระเป๋าตังค์คนรวยนะคะเนี่ย
คนอยากรวยคนอยากรวยอ่ะกระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์อ่ะ
โอ้ย
คนอยากรวยค่ะนู่นคนรวยน่ะเศรษฐีที่ดินหลังวัดหนองผักชีเกือบ100 ไร่น่ะโอ้โหม้หาเศรษฐี
โอ ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
เลย ค่ะ อย่าลืมกดเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันนะ
เดี๋ยวจะไปชมนะคะ
วันนี้เขาจะไลน์ค่ะค่ะนี่
ค่ะไปโชคดีนะคะขอบคุณมาก ค่ะบ๊ายบาย
ให้ร้านให้ผ่านร้านสั่งปีที่จะเปิดฮะ
บ๊ายบาย
ปิดกระจกก่อน ร้านปรีดาพร ปรีดาพรเค้กสังกพันธ์ ฝากรถก่อนนะเดี๋ยวจะไปซื้อปลาท่องโกก่อน แล้วห้อยไว้ตรงนี้ก่อนเพราะว่า มันจะช้ำ ดอกไม้จะช้ำมองเห็นไหมคะเนี่ย ซื้อปลาท่องโกก่อน อยากกินปลาท่องโกกับซาลาเปานี่ ข้างหน้าเราก็เป็นวัดหนองผักชีตอนนี้เช้ามืดตี 5กว่าจะ6 โมงละ6 โมงยังมีรถเพ่นพ่านอยู่เลยนะคะ ใช่ค่ะ เฮ้ยรถปิ้วปิ้วปิ้วมา ขายแล้วยังเอ่ย ยังไม่ได้ทอดเหรอคะ รอค่ะ
บอกไม่ทันจ้า
รอค่ะ ขออนุญาตถ่ายนะ ขออนุญาตถ่ายนะ นี่น้ำเต้าหู้ป้าแสงขาประจำไม่มีชื่อร้านเหรอ ร้านน้ำเต้าหู้กับปลาท่องโกะอร่อยมากที่นี่ ซอยพหล52เนี่ยค่ะกินที่ไหนก็อร่อยสู้ที่นี่ไม่ได้ที่นี่ติดอกติดใจปาท่องโก๋กับซาลาเปาขายดีมากเลยทอดไม่พอ เอาปาท่องโก๋10เอ้ยปาท่องโก๋10ซาลาเปายังไม่ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะอีก2 คิว 2 ถุง
อ๋อก็สั่งล่วงหน้าใช่ไหม
จ้าก็รอ
รอได้ค่ะไม่เป็นไร เอาน้ำเต้าหู้
เอายังไงคะจะได้ตักให้ก่อน
น้ำเต้าหู้ไม่เอาอันนี้เอา2 ถุง
เอาแต่อันนี้2 ถุง
ไม่ อันไม่
ตกลงเอา4 อย่าง ใช่ไหมคะ
หวานหน่อยนะ
เพิ่มหวานใช่ไหม
น้ำเต้าหู้ก็อร่อย รอ ปลาท่องโก เพราะว่ามีคนออเดอร์ ล่วงหน้า กินที่ไหนก็ไม่อร่อยปาท่องโก๋ที่อื่นเขาจะออกรสเค็มนะ ที่นี่ไม่เค็มนี่เขารับทำรสดีมาก ป้าแสงชอบ ดูวิธีการทำ ปาท่องโก๋ ของวัยรุ่นหนุ่มสาวเขามาทำอาชีพอิสระ ปาท่องโก๋ตัวเล็กกินได้คำหนึ่งพอดีเลย ไม่ต้องบิไม่ต้องอะไร
ขอพี่โป้งด้วยนะ
อ๋อนี่ขาประจำเหรอ
ครับผม
ขาประจำเหรอ
ครับผม สวัสดีครับ
<laughs> ค่ะ เป็นเท่าไหร่ล่ะแสงอาทิตย์ฟังเขาก่อน เปลี่ยนบรรยากาศมาดูที่นี่บ้าง ปังโก10ซาลาเปา10
ใส่รวมไปเลยหรือเปล่าคะ
ได้ค่ะรอให้ ขายดีมาก ที่การทำซาลาเปาขออนุญาตเขาแล้วนะให้ถ่ายทำได้ ก่อนถึงวัดหนองผักชี ประมาณ200 เมตรอยู่ซ้ายมือถ้าทางเข้าจาก พหลโยธินนะคะ ทางเข้าจาก52อ่ะ เปิดเช้าทุกวันตี 5กว่าๆก็มากินได้นะคะ อร่อย ไม่ผิดหวัง กินแล้วคุณจะประทับใจ ไอ้ตอนไม่มีบิ๊กมอลนะป้าแสงก็จะเดินมานะเดินจากบ้านมาซื้อของเขา แต่ออกช้ากว่าวันนี้หน่อย ให้สว่างสว่างแล้วถึงออกพอดีวันนี้มีบิ๊กมอลมันมีไฟด้วยก็เลยออกมาได้ดีไหมเท่าไหร่คะ
34จ้า
ได้แล้วค่ะ ซาลาเปาปาท่องโก๋ล่ะ
ค่ะ
ไปแล้วค่ะ
กี่ถุงนะคะ
ไปกลับบ้านกัน กลับบ้านเรา 14/46 คุณดาจัดร้านแล้วนี่ จัดร้านแต่เช้าเลย ไปแล้วขอบคุณมากนะคะ เอาปังโกไหม กินปังโกไหม
ไม่ได้กินของทอดอ่ะตอนนี้เรียก
นานๆกินทีหนึ่ง
ไม่กินเลยแต่
เดี๋ยว วันนี้นึกอยาก วันนี้นึกอยากกิน กะว่าจะมาถ่ายร้านคุณด้วยแหละนะคุณดาจัดร้านแล้วค่ะ6 โมงกว่า จัดร้านอย่างสวยงาม ไหว้ ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ จัดร้านแล้ว นี่เป็นเครื่องถวายสังฆทาน170 บาทนะคะไม่ต้องหาซื้อที่ไหนเลยมาที่นี่เลยค่ะ
ทำเองนะคะทำเอง
ทำเองด้วยเอาของที่แบบจำเป็นเลยค่ะ ใช้จริงๆทำเองสด ไม่มีเก็บ ไม่มีสต็อก จัดเองทำเอง นักเศรษฐศาสตร์มาทำเองนะคะเนี่ย <laughs> คนเคยทำงานแบงค์ นักเศรษฐศาสตร์มาทำร้านจัด
นักเศรษฐศาสตร์ค่ะ
นักเศรษฐศาสตร์มาทำร้านเครื่องสังฆภัณฑ์ขายดอกไม้มีแต่รวยกับรวยค่ะเศรษฐีเศรษฐี ที่ดินนี่ต่างหาก
พอกินพอใช้ค่ะ
ที่ดินหลังวัดหนองผักชีอีกต่างหากมหาเศร
สมบัติเดิมค่ะสมบัติเดิม
ษฐีนีสมบัติเยอะสมบัติเยอะคนนี้ <laughs> ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ขอบคุณนะคะถ้ามีเวลามาเยี่ยมชมได้นะคะ
ค่ะ ไปละ จัดดอกไม้ก่อน พรุ่งนี้วันพระใช่ไหม พรุ่งนี้วันพระ วันนี้วันโกนพรุ่งนี้วันพระ ครับด้วยความปลอดภัย นึกอยากนึกคิดถึงคุณดายังก็รู้ว่าคุณดาเปิดช่องไม่ได้
เออใช่ไหมล่ะจะพยายามแล้วไง
<laughs> เนาะ แล้วก็ว่า
เดี๋ยวจะหาว่าแหมไม่สนใจ
วัน ใช่ไม่สนใจลูกค้าใช่ป่ะ
ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นเนอะ
วันนี้ป้าแสงกะว่าจะเปิดไลฟ์ด้วยนะครั้งแรก
อ๋อเหรอ
มันไม่มีรถมานะ ไปแล้วค่ะ
ยาจะขับดีๆล่ะ
ฉันชำนาญขึ้นแล้วนะเดี๋ยวนี้
เออ
ชำนาญขึ้นหน่อย
โค้งอะระวังนะระวังนะรถแบบนี้
ใช่ ได้อยู่ได้อยู่ปลอดภัยค่ะ
อย่าหักเลยนะ
เอาปลอดภัยเอาปลอดภัย โอเคขอบคุณค่ะไปแล้วไป กลับบ้านเรา <laughs> วันนี้ก็มืดๆหน่อยครึ้มๆหน่อย มืดหรือเปล่าคะท่านผู้ชม วันนี้พามาแต่เช้า วันนี้ไม่ได้ใส่บาตรพรุ่งนี้ต้องจะไปทำ โอ้อย่าล่วงนะ พรุ่งนี้ถึงจะมา พรุ่งนี้วันพระ นี่วัดหนองผักชี ห้อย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  ให้รถไปก่อน รถไปก่อน ดอกไม้ ดอกไม้ห้อยซื้อดอกไม้ไปเปลี่ยน ไปค่ะ ไปวัดหนองผักชี มีผู้พี่จอย เขามาขายแต่เช้าเลยนะเนี่ยนี่วัดหนองผักชี วันนี้ไม่ได้ใส่บาตรเพราะพรุ่งนี้วันพระพรุ่งนี้จะมาทำทีเดียว พรุ่งนี้จะมา พรุ่งนี้จะมาทีเดียววันนี้แต่งตัวไม่เรียบร้อยแล้วไม่เข้าวัด มืดนะคะ เข้าได้ แต่เช้า เราขับรถก็ริ้ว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  ก็ไม่ได้มองอะไร ก็ไม่ได้มองอะไรเลย ไปละเอาไปละ ไม่อยู่แล้ว ถึงแล้วหมู่บ้านเลิศอุบล ให้ดูตอนเช้ามืดตอน6 โมง นี่แหละค่ะ ปาท่องโก๋ก็มีเซเว่นก็มีโจ๊กก็มี สะดวกสบายนะอยู่หมู่บ้านเลิศอุบลนะคะไม่ไกลเลย เฮ้ยตึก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  ตับสะเทือนเลย เข้าหมู่บ้านแล้วเข้ามาในตัวหมู่บ้านแล้วนะคะ นี่มาแล้ว ร้านคุณหน่อยก็เปิดแล้ว แต่ตอนเย็นนางออกมาอีกทีหนึ่งซื้อผลไม้ เดี๋ยวนี้ซื้อดอกไม้ไปจัด จะเปลี่ยนดอกไม้โต๊ะหมู่บูชา แล้วเช้าก็เห็นดอกไม้นะ เช้ามืด ดอกทองอุไร ทนจริงๆเลยนะน่าจะ 2-3 อาทิตย์แล้ว ยังมีดอกติดอยู่เลยอะ ส่วนที่ร่วงก็ร่วงแต่ ส่วนที่ติดอยู่ก็ทนนะดอกนี้ทนมากเลยอะ ถึงแล้วซอย3แล้วเข้ามาในซอย3แล้วนะคะ เห็นเงาบิ๊กมอลล์ด้วย มาแล้วซอย3เป็นที่มีทาวน์เฮาส์ก็ไม่มีที่จอดรถเขาจอดรถหน้าบ้านถนนหน้าบ้าน ของบ้านแสงมีที่จอดรถ เมื่อก่อนมีรถ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว ขายไปแล้ว โอเค ถึงแล้ว ถึงบ้านลาวแล้ว ถึงบ้านลาวแล้ว เปิดประตูก่อนนะคะ ถึงบ้านลาวหล่มแล้ว 44/46 บ้านคุณชีวินค่ะ ซอย 3 เปิดตูก่อน ได้ยินเสียงเปิดตูเลยเนาะ เปิดตูเข้าบ้านก่อน แล้วเราก็จะไปเปิดไฟตรงนี้ แล้วเราก็จะพาบิ๊กมอเข้าบ้าน มืดนะคะ มืดหน่อยนะคะ โอเค เปิดไฟแล้ว แล้วเราก็จะพาบิ๊กมอเข้าบ้านนี่ มอรออยู่ข้างนอก เดี๋ยวสายๆจะให้ถ่ายคลิปปรับภูมิทัศน์ <laughs> ปรับภูมิทัศน์ขึ้นหน่อยหนึ่งนะคะ โอเค คงไม่ดังนะ จะทำเสียงไม่ดังค่ะ อย่าเพิ่งนั่นสิ โอเค เดี๋ยวพาบิ๊กมอเข้ามาแล้วค่ะ เอ๊ะ จะถอยยังไงดีอะ ถอยหลังก่อน ตอบตัวกันไป เอ๊ะ เราจะทำไง เอ๊ะ แค่นี้ โอ้โห นี่ โดนจนได้ ไปแล้ว โอเค ขออีกนิดนึงนะ ได้แล้วเรียบร้อย ถึงบ้านแล้วค่ะ โดยสวัสดิภาพ ชนอันนี้ไปหน่อยหนึ่ง เกี่ยวนี่ไปหน่อยหนึ่ง พอ เดี๋ยวปิดไฟก่อน ซื้อดอกไม้ ซื้อดอกไม้มาจัดเปลี่ยน เพราะพรุ่งนี้วันโกน วันนี้เราต้องเปลี่ยนดอกไม้ ไปปิดตูรั้วกันค่ะ ตูรั้ว เช้ามืด เช้ามืด ติดปัดตั้งโกเข้าบ้านกันค่ะ เข้าบ้านกันค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ช่องอภิรพานะคะ อภิรพาพาท่านทำบุญ อภิรพาแก้วชยา ลูกชาวนาบ้านหนองบัวแก้วจังหวัดเพชรบูรณ์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ